สวัสดีครับ Emperor YouTube Channel นะครับ มากันอีกแล้วนะครับ ผมกับคุณคีนะครับ คุณจุลฉัตรนะครับ ไม่ต้องแนะนำตัวแล้วนะครับ เพราะว่ารู้เห็นหน้าเห็นตานะครับ มาอัปเดตกันหน่อยว่าตอนนี้กระแสอะไรที่ Emperor Auto มีการเอารถนำเข้าเห็นว่าส่วนใหญ่จะนำรถนำเข้าที่แบบเป็นตลาดที่ฉีก แล้วก็ ตอบรับลูกค้าครับ ช่วยอธิบายลูกค้าหน่อยครับ
ครับผมตอนนี้ก็ต้องบอกว่าโทรศัพท์เข้ามาไม่ขาดสายครับคุณชัย
ครับ
ตัว Tesla โทรมาตลอดเลยนะครับ
อืม ร้อนแรง
เทส ร้อนแรงมากครับตัว Tesla เนี่ยยิ่งตัวโมเดล 3 นะ
อืม
แทบจะทุกวัน
ครับ
โทรมาสอบถามว่า มีรถไหมราคาเป็นไงคือเราสามารถจับกระแสได้เลยว่าคนชอบมากเลยตัว Tesla
อืม อืม
นะครับมันก็มีทั้งตัว S ตัวโมเดล 3 ตัว X ตัว Y นะครับแต่ว่าก็เรียนลูกค้าทุกท่านก่อนว่าตัว
ครับ
S กับตัว X เนี่ย ที่เป็นพวงมาลัยใหม่เนี่ยอาจจะขอข้อมูลรอดูข้อมูลนิดนึง
ครับ
นะครับแล้วก็ตัวโมเดล Y ที่เป็น SUV ตัวเล็กเนี่ย
อืม
เดี๋ยวรอไตรมาส 3 นิดนึงเพราะว่าตอนนี้เป็นพวงมาลัยซ้ายอยู่นะครับตอนนี้รอพวงมาลัยขวาแบบแท้ๆอยู่
อืม อืม
นะครับแต่ว่าข้อมูลเนี่ยเราจะมีอัปเดตให้ทางลูกค้าทุกท่านเนี่ยผ่านทางช่องทาง Facebook ของเราเนี่ยอยู่เรื่อยๆนะครับเดี๋ยวอาจจะติดตามตัว
อืม อืม
Facebook ของเรานะครับ Emperor Auto นะครับลองติดตามเรื่อยๆนะครับตัวที่เราตัวที่ผมบอกว่าโทรศัพท์มาตลอดเนี่ยผมเจอโมเดล
อืม ครับ
3 เยอะมาก
อืม
นะครับคนไทยชอบมากตัวโมเดล 3 เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัว Standard เองนะครับตัว Long Range เองนะครับตัว Performance เอง
เพราะอะไรครับ
ตัวนี้ผมว่าตอนนี้กระแสเนี่ยมันตื่นตัวมาก
อืม
นะครับแล้วก็ตัว รถไฟฟ้าเนี่ยหลายๆค่ายเนี่ยเขาเริ่มเข้ามาทำนะครับค่ายยุโรปค่ายญี่ปุ่นค่ายทางเมืองจีนนะครับเข้ามาทำเยอะ
อืม อืม อีกจุดหนึ่งคือราคาจับต้องได้ใช่ไหม
นะครับ บอกเลยว่าราคาเนี่ยเป็นราคาเนี่ยยังเซอร์ไพรส์มากตอนแรกมาเนี่ยเรายังมองเฮ้ยมันจะมี5ล้าน6 ล้านหรือเปล่า
อืม อืม เออ เขามองรถเทสลา5ล้านนะ เวลาขับไปไหนเขามองว่าแพงนะ
ถูกครับ
ตอนนี้โมเดล3เนี่ย
ใช่ แรกๆเนี่ยเรามองว่าเอ้ย จะเอามาขายหรือยังไงดีพอเราไปศึกษาเรื่องราคาเนี่ย
อืม ครับ
ชัดเจนปุ๊บเคาะมาเริ่มต้น3ล้านบวกลบ
โอ้โห
นะฮะ3 ล้านบวกลบลูกค้าพอเราชี้แจงไปลูกค้าโทรเข้ามาใหญ่เลย
ไปได้ อืม
นะครับ ตัวโมเดล 3 เนี่ย ในแต่ละรุ่นเนี่ยทาง Emperor เนี่ยนำเข้ามาจำหน่ายทั้งหมดแล้วที่สำคัญตอนนี้
อืม
Emperor โมเดลเป็นโมเดลใหม่ทั้งหมด
อืม
นะครับเป็น2โมเดล Model Year 2021 แล้ว
อืม
ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ สิ่งที่จะบอกลูกค้าครับตัวรถไฟฟ้าเนี่ย สิ่งสำคัญของรถไฟฟ้านี่คือ feeling
อืม
นะครับ
อืม
และวันนี้เนี่ยทาง Emperor เองเนี่ยอยากจะให้ลูกค้าทุกท่านเนี่ยได้มีประสบการณ์ทดลองขับนะครับตัวรถไฟฟ้า
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลย อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับ ลองเข้ามาคุยกันก่อนนะครับ แล้วลองมาดู feeling ดูว่ารถไฟฟ้าจริงๆเนี่ย
อืม
ที่เขาบอกว่ามันเร็วมันแรงเนี่ย มันเป็นยังไง
อืม
บางทีเราพูดให้ฟังเนี่ย เราสามารถถ่ายรูปให้ดูเอ้ยรถสวยนะ ด้านหน้าด้านหลังสวย
อืม
ฟีเจอร์มีแบบนี้มีนั่นมีนี่แต่สิ่งที่ลูกค้าไม่รู้คือ
อืมอืม
feeling ครับคุณชัดชัย
อืมอ๋อคือในคำเชิญว่าtest
นะครับ
drive experience นะ
ถูกต้องครับ
ที่เราทำอยู่นะครับอืม
ครับ
ดีครับ
ก็เป็น
ตัวนี้ตัว เราทำหมดแล้วใช่ไหมฮะ X 3 X Y หมด
ถูกต้องครับผม
โอเค
เราทำหมดนะครับ แต่ว่าตัว S ตัว X เนี่ย เดี๋ยวรออัปเดตนิดนึงนะครับเนื่องจากเป็นตัวใหม่
อืม
พวงมาลัยใหม่ แบตเตอรี่ใหม่ มอเตอร์เนี่ย ตอนนี้มีเป็นมอเตอร์เป็น dry motor แล้ว
อืม
นะครับ ก็เดี๋ยวรออัปเดตข้อมูลเรื่องราคาเดี๋ยวจะพยายามอัปเดตให้นะครับ
อืม
ที่สำคัญ
อืม
มีเขาเรียกว่าเป็นแคมเปญพิเศษ โปรโมชั่นพิเศษเนี่ย เราก็จะดูให้ทุกท่านนะครับ
มาเลยครับให้ความมั่นใจลูกค้าเรื่องหลังการขายครับ
ครับ ตัว รถไฟฟ้าเองเนี่ย อย่างที่บอกคือเป็นรถที่เฉพาะจริงๆนะครับ ซึ่งถามว่า อยากจะแกะซ่อมเนี่ย ทุกคนก็มีเครื่องมือไว้แกะหมดเนี่ยแหละครับแต่เครื่องมือนั้นเนี่ย
อืม
มันใช้สำหรับแกะรถไฟฟ้าหรือเปล่า
อืม
นะครับ เพราะรถไฟฟ้าเนี่ยมันมีจุดมีความแตกต่างนะครับ นอกจากเครื่องมือที่แตกต่างโอเค ใครก็ซื้อเครื่องมือได้ แต่ที่สำคัญครับ ผมต้องบอกว่าทาง Emperor เองเนี่ย เป็น authorized dealer ของบริษัทยักษ์ใหญ่เจ้าหนึ่งเหมือนกัน
อืม
ซึ่ง ทำรถไฟฟ้า
อืม
แล้วทางช่างของเราเนี่ย ก็ไปเรียนจนกลายเป็นเขาเรียกว่าถ้าในฝั่งเรานะ เราเรียกว่าเป็น
ครับ
ระดับ master แล้ว
อืมใช่
นะครับ ที่จะรู้ลึกรู้จริงว่ารถไฟฟ้า
อืม
ทำงานยังไง
อืม
ต้องบอกทำงานยังไงแบบจริงๆ
อืม
นะครับ ต้องดูว่า ซ่อมยังไง แล้ววิธีแกะตัวนี้แกะยังไง แล้ววิธีอ่านข้อมูลหรือเครื่องมือที่เป็น
อืม อืม
ตัว Diagnostic เนี่ย
อืม
นะครับ
ครับ
เราก็มีเพื่อบริการลูกค้าอย่างถูกวิธีต้องบอกอย่างนี้นะครับ
เยี่ยมเลย
คือการทำทุกอย่างชัดเจนครับ เพราะเวลาซ่อมเนี่ย เนื่องจากรถไม่เหมือนใคร เราก็ต้องมีวิธีซ่อมของตัวมันเองด้วย
อืม ครับ
นะครับ
ก็เลยให้น้ำหนักให้ความมั่นใจลูกค้าเลยนะครับ
ถูกต้องครับสำคัญครับสำคัญ
ตัวอื่น ได้ครับตัวอื่นมีทำอะไรบ้างครับ
นอกจากตัวรถไฟฟ้าเองนะครับ ทาง Emperor เนี่ยก็ยังมีกลุ่ม
ครับ
niche อีกอย่างหนึ่งนะครับ ในเรื่องของกลุ่ม K-Car ลูกค้าหลาย ๆ ท่านเนี่ย ที่เคยไปญี่ปุ่นเนี่ยจะเห็นว่ารถ
อืม
K-Car จะวิ่งทั่วญี่ปุ่นเลย ทั่วเกาะญี่ปุ่นวิ่งกันเยอะมากนะครับ
ใช่
อย่างของตัว ของเราเองเนี่ยตัว Honda นะครับเราก็นำตัว Honda N-Box เข้ามานะครับทั้งตัวธรรมดาทั้งตัว custom นะครับหลากหลายสีสีแดงสีดำสีขาวสีน้ำเงินอะไรเนี่ยเราเข้ามาหมด
ครับ อืม
นะครับก็เพื่อตอบโจทย์ลูกค้าในกลุ่มนี้
อืม
นะครับนอกจากตัว K-Car ที่ ดูหรูหราแล้วนะครับเป็นรถเขาเรียกว่าเป็นรถ passenger car นะครับรถนั่งส่วนบุคคลเนี่ย
อืม ครับ
เราก็ยังนำ K-Car อีกแบบหนึ่งมานะครับเป็น K-Car ที่ เป็นรถ cargo
อืม
เป็นรถไดฮัตสุไฮเจ็ต
JHS
cargo นะครับตัวนี้ราคาก็จะย่อมเยาหน่อย
อืม อืม
นะครับใช้สำหรับขนของ
ตัวนี้ราคาโดนโดนนะโดนเลยนะ
โดนครับ
อืมเพราะเสียภาษีโดนนะอืม
ใช่ครับแล้วก็ตัวนี้ต้องบอกว่าหลายๆคนเนี่ย อาจจะยังนึกไม่ออกว่าเอ้ยผมซื้อไปผมจะไปขนของอะไรนะครับลูกค้าผมหลายรายตอนแรกผมซื้อมาเนี่ยผมเข้าใจว่าเอาไว้ให้ลูกค้าขนของนะครับแต่ว่าดูไปดูมาเนี่ยในตลาดเนี้ย
อืม อืม
หลายๆท่านเนี่ยซื้อไปทำรถแบบ ออกเป็นวินเทจนะครับไปเจาะไปทำรถที่เขาเรียกอะไร food truck เล็กๆนะครับหรือว่าลูกค้าบางท่านของผมเนี่ยเป็นคล้ายๆเป็น
อืม
คลินิกที่ดูแลสัตว์
อืม
ก็ซื้ออย่างเงี้ยแล้วก็เอาไว้พาน้องหมาน้องแมวเนี่ย
ครับ น้องแมว
รับจากบ้านไปโรงพยาบาลครับก็มีอยู่หลากหลายแนวนะครับหรือจะไปทำ
เยี่ยม
adventure ก็ได้
อืม
นะครับผมเห็นทางที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็มีการทำแนวนี้ค่อนข้างเยอะเลยครับ
อืมดีเลยครับ ตัวอื่นมีอะไรอีกไหมครับที่ทางเราเอาเข้ามาอีกครับ
นอกจากตัว นี้นะครับตัวเทสลาตัว K-Car เนี่ย เราก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นรถ ญี่ปุ่นเหมือนกัน ตอนนี้กระแสก็เริ่มมานะครับในเรื่องของตัวของ Honda E
อะไรอีอ๋อนั่นตัวเล็กน่ารักเหมือนนะ
นะฮะ Honda E เนี่ยเป็นรถตัวเล็กๆสั้นๆแต่ถึงมันจะเป็นตัวเล็กนะครับ
เออดูดีรถไฟฟ้า อืม
ระยะวิ่งมันก็ไม่ธรรมดานะมันก็ประมาณ300เหมือนกันนะครับแล้วก็มีระบบ
เยอะนะฮะเยอะ
Quick Charge
อืม
ชาร์จอยู่ประมาณสักครึ่งชั่วโมงวิ่งได้อยู่ประมาณสัก200โลมันเป็นตัว
อืม
Quick Charge ของเขาอะนะครับ
อืมอืม ครับ
ก็มีเป็นรถที่มีเทคโนโลยีเหมือนกันนะครับ
อืม
ดูแบบไฮโซมากครับข้างหน้านี่จอยาว
อืม
นะครับกระจกมองข้างไม่มี
อืมอืม
กระจกมองข้างไม่มีนะครับกระจกมองข้างเนี่ยเป็นคล้ายๆเป็นกล้องอยู่ ตรงจุดของกระจกมองข้างจะเป็นกล้องอยู่สองข้าง
อืม รถญี่ปุ่นไม่ธรรมดานะไฮเทคเหมือนกัน
ไฮเทคที่สำคัญน่ารักด้วยครับ
เออน่ารัก นี่
ตามสไตล์ญี่ปุ่นครับ
ครับ
ก็จะเป็นรถ กลุ่มนี้ครับที่ทาง Emperor มอง Emperor ก็มองกลุ่มที่เป็น niche จริงๆนะครับ
เนี่ยจริงๆนะครับคนที่ชอบความแตกต่างไปเลย
ถูกต้องครับ
นะครับชอบจริงๆนะครับ
ครับ
ก็ โอเคก็เราก็ไม่หยุดพัฒนาในการที่เสาะแสวงหารถทั่วโลก ที่เราสามารถทำได้
ครับ
แล้วทำได้ด้วยแล้วราคาตอบโจทย์ได้ด้วย ที่เป็น niche market จริงๆไม่ใช่ว่าบางตัวเห็นทำได้แต่มาเทียบภาษีแล้วมันไปไม่ได้
ครับ
ก็หลายตัวจริงในโลกใบนี้ก็ยัง มีแบรนด์หรือมีรถแต่ละรุ่นที่เราทำได้อีกเยอะ แต่ว่าที่มัน match กันที่กับภาครัฐของเราเนี่ย มันก็ยังถูกกีดกันเรื่องภาษีอยู่ แต่ก็มีหลายตัวที่เราทำได้ เราก็พยายามจะทำให้นะครับ ก็ ขอบคุณมากนะคุณคี แล้วก็เรามาอัปเดตกันตลอดนะครับ แล้วตอนนี้เราก็อัปเดตแล้วว่าเราทำรถอะไรบ้างนะครับ
ใช่ครับ
ก็ ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องความมั่นคงของ Emperor นะอยู่กันมา 10 กว่าปีละนะครับ 15 ปีให้น้ำหนักไปเลยนะครับรถนำเข้าอิสระของเรานะครับ ดูที่ Facebook ทางด้าน Emperor Auto Cars นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ของเรานะครับ แล้วเดี๋ยวเอาไว้เรามาอัปเดตอยู่เรื่อยๆสัก
ครับผม
2 เดือนครั้งเดือนละครั้งอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ ไม่ว่าต่างๆ Emperor ไม่เพียงแต่จะขายของอย่างเดียวนะครับ เราในเพจของเราก็จะมีการให้ know how ให้ความรู้ how to นะครับ ความรู้ต่างๆ เรื่องCSR หรืออะไรต่างๆ นานามากขึ้นนะมากอยู่แล้วในนั้นขอให้ท่านเข้ามาชมของเราได้เลยนะครับ ขอบพระคุณลูกค้ามาก ขอบคุณคุณคีมากเดี๋ยววันนี้เราลาลูกค้าไปแล้วกันนะครับ
ครับผม ได้ครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ